วันนี้อยู่บ้านอารมณ์ดีเชียวมาเลยนะเนี่ย
โหเกมโทก้าวันนี้วันศุกร์มีของขวัญเข้าไปกดกดกด
อ๋อเกมโทก้าเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
โอ้อะเดี๋ยวก่อน นั่นแหละคูณนี่นา
แลคคูนแล้วไงต่อ
เหมือนลืมอะไรไปบางอย่างเลยอะ
อ๋อไม่ได้ลืมหรอกทิ้งไว้นั่นน่ะดีแล้ว
อะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ก็เจ้าโบ้อะดิ
ฮะ เฮ้ย จริงด้วยพี่เอก
<laughs> เฮ้ยอุตะลืม
ลืมโบ
ใช่แล้ววันนี้เอาโบ้ไปฝากไว้ที่ daycare นี่นะเฮ้ยทำไงดี
ทำไงดีอ่ะ เราจะต้องรีบไปรับโบกันแล้วล่ะไม่งั้นจะต้องงอนแย่แน่นอนเลยนะเนี่ย
<laughs> ป่านนี้ฉันว่าลืมไปแล้วละมั้งว่าเราเอาไปปล่อยไว้ตรงนั้นน่ะ
ฉันไม่ได้ปล่อยสักหน่อยปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้าพี่เอกรีบขับรถไปรับโบกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเดี๋ยวเอารถออกมาก่อน
เร็วๆเร็วๆเข้าหน่อยสิ
รีบเต็มที่แล้วเนี่ย
แล้วทำไมตัวเองไปฝากไว้แล้วลืมได้ยังไงกันเล่า
อ้าวก็วันนี้เขามีฝึกนี่นะ
ฝึกอะไรเหรอ
ฝึกดมกลิ่น
<laughs> ฝึกดมกลิ่นงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โบพวกเรามารับแล้ว
บอ
โบอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวไปไหนกันหมดเลยอะ
โบเล่นซ่อนแอบเหรอ
บอ โบอยู่ไหนโบหาย
โบ อยู่ไหนเนี่ยโบ
โบหายพี่ฝน
เฮ้อไม่ต้องแล้วพี่ฝนเจอโบแล้ว
โถเอ้ยอยู่นี่เองเหรอโบ
<laughs> โบเป็นไงมั่งเนี่ย
บู
ฮะงอนหรือเปล่าอ่ะ
บู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
<laughs> ไม่ได้งอนหรอกพี่ฝนเขาก็เป็นอย่างนั้นของเขานั่นแหละ
โอ้ยตกกระจายหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วจะไปไหนกันต่อละคราวเนี้ย
เออใช่พี่ฝนลืมไปเลยอ่ะแม่บอกว่าให้เอาคุกกี้อ่ะไปให้คุณยายที่ต่างจังหวัดด้วยอ่ะ
คุกกี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วอันเนี้ยคุกกี้แม่ฝากไว้
งั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
พี่เอกพาไปหน่อยได้หรือเปล่า
ไปไหนๆก็ออกมาแล้ว
เราออกมาแล้วเราก็ไปทีเดียวเลยก็แล้วกันแต่ว่าพี่ฝนก็ไม่มั่นใจนะว่าคุณยายจะอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ
คุณยายเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วคุณยายพี่ฝนน่ะอยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แวะซื้อปลาทูให้ฉันด้วยดิ
เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงบ้านคุณยายแล้วล่ะ
แต่ว่ามันแปลกๆอยู่นะพี่ฝนนะ
แปลกๆยังไงอ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยแดงๆเนี่ย
ฮะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
โดนแล้วจะช็อตหรือเปล่า
เฮ้ยดูท่าทางแปลกๆน่าดูนะเนี่ย
เอออย่างกับที่ดักยุงอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะร้อนๆนะ
แค่กั้นเราไว้ไม่ให้เข้านี่ปุ่มอะไรอ่ะ
นี่ประตูบ้านคุณยายพี่ฝนเหรอ
พี่เอกก็ไม่รู้ว่าบ้านคุณยายพี่ฝนนี่
เฮ้ยเดี๋ยวลองกดตุ่มตรงนี้หน่อยดีกว่า
กดเลยกดเลย
กดแล้วนะฮึบอุตะ
อ้าวไฟดับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
บู
มันเกิดอะไรขึ้นนะโบ
โบบอกว่าตรงนี้ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วเหรอ
บูบู
ประตูเปิดแล้วงั้นหมายความว่าเราก็เข้าไปในบ้านคุณยายได้แล้วนะสิ
มาเลยพี่ฝนมาเลยมาเลย
พี่เอก ระวังอันตรายให้ดีนะรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ยแต่ที่จำได้บ้านคุณยายพี่ฝนไม่เป็นอย่างนี้นี่นา
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิมันคืออะไรอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ยังไปไม่ได้หรอกพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนขอดูฟากนี้ก่อนเฮ้ย หน้าต่างถูกกั้นเอาไว้อ่ะ
บู
มีอะไรเหรอโบ
บูบู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าประตูกับหน้าต่างทุกบานโดนล็อกยกเว้นข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนเนี่ยนะเหรอโอ้เพื่อนออกมาแล้วอ่ะ
บู เฮ้ยนายออกมาจากไหนเนี่ย
งั้นเอาเป็นว่าทางนี้สินะที่เราจะสามารถเข้าไปได้ งั้นตามมานะตามมา
รอด้วย
มาเร็วๆเข้ามันมีตะแกรงอะไรบางอย่างเนี่ยตรงเนี้ยเราเปิดออกได้อะทุกคน
โหนี่บ้านคุณยายพี่ฝนจริงๆอะเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
อะเด
โอ้ เดี๋ยวนะ หรือว่า พี่เอกพาพี่ฝนมาผิดบ้านอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เอกไม่ได้เป็นคนพามาก็พี่ฝนจิ้ม GPS มาทางเนี้ย
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วเรามาผิดบ้าน
เฮ้ยเขาจะจับพี่เอกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นดูเหมือนว่า คุณยายหุ่นยนต์นี่นะ
อ้าวไม่ใช่คุณยายพี่ฝนเหรอ
ไม่ใช่แล้วโอ้โหโอ้โหไล่ตามใหญ่เลยนะตอนเนี้ย
โอ้ยเกือบไม่ทัน
ผ่านหรือยังอ่ะ
มาเร็ว
มันปลอดภัยแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะ
เรียบร้อยพี่ฝนปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยหายห่วงโอ้โหโอ้โหคุณยายขาอย่าตามหนูมา โอ้โหอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
เขาคอยไล่จับเด็กในเนี้ย
เขาคอยไล่จับพวกเรางั้นเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ห้องอะไรเนี่ย
ตรงนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นห้องทำกับข้าวหน้าต่างตรงนี้เปิดได้
ใช่แล้วอันนี้เขาไม่ได้เอาไม้กันไว้ไปกันเถอะ
เราสามารถกระโดดออกไปแล้วก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้วงั้นสิ
บู
แย่แล้ว
โบบอกว่ามืดมากเลย
ใช่แล้วมันมืดมากเกินไปเรามองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย
บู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 
อะไรล่ะโบขยันพูดจัง
โบบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีหลุมอยู่นะระวังด้วย
พี่เอกระวังให้ดีนะโบเขาบอกว่าแถวนี้มีอันตรายอ่ะ
มีอันตรายมากเลยเหรอพี่ฝน
นี่ไงโอ้โหนะคุณยายหุ่นยนต์นะเขากำลังไล่จับพวกเราอยู่อ่ะ
อันนี้ใครหลุดเข้ามานี่โดนจับหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วอ้าวอุตะ
โอ้
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
หล่นลงไปเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ฮึบเฉิบโอ้โหข้างล่างนี่อย่างสูงเลยขอบอก
โอ้โห พี่ฝน
เจออะไรเหรอปุ๊กเป๊ก
พี่เอกเจอกระดูก
เจอกระดูกเหรอ นี่กระดูกวิ
เฮ้ย
หรือว่าเขาจะอยู่ในนี้มานานเกินไปจนกลายเป็นกระดูกไปแล้วอ่ะ
หรือว่าคนที่ลงมาก่อนหน้าเรากันนะ
เขาออกไปไม่ได้งั้นเหรอ
น่าจะใช่พี่ฝนดูดิ
โอ้แย่แล้วสิงั้นเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ระวัง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรกันเนี่ย
โอ้โหมีกับดักด้วยคุณทุกคน
บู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 
ระวังนะโบ้เดี๋ยวตกลงไป
โบบอกว่าพี่ฝนจับโบแน่นๆหน่อยโบกลัว
<laughs> ไม่เป็นไรโบ้เดี๋ยวฉันจะจูงพานายออกไปจากที่นี่ให้ได้แหละ
พี่ฝนข้างบนบันไดขาดระวังอ่ะ
บันไดตรงนี้มันเหมือนมันแตกอะพี่เอกระวังมันจะถล่มลงมานะ
บูบู
ฮึบฉึบฮึบฉึบได้แล้ว
บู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 
ข้างในมีทางเชื่อมต่อไปตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
โบบอกว่าข้างหน้ามันมีทางขาดโดดระวังระวัง
ตรงนี้มีกับดักด้วยละขอบอกฮึบฉึบมาแล้ว
บู
พี่ฝนครับโบบอกว่าตรงนี้มีกับดักหนามแหลมคมมากจอร์จกลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจอร์จนายคุยกับโบรู้เรื่องแต่เมื่อไหร่
ฉันคุยกับโบทุกวันนะฉันเป็นเพื่อนโบมาตั้งนานแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
นี่เรามาฟังแมวจิ้งจกแล้วก็หมาทะเลาะกันเหรอเนี่ย
<laughs> มาเร็วเข้าประตูทางนี้เปิดออกได้แล้วทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
คุณยายไงตกใจหมดเลย
คุณยายเข้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะโอ้ระวังให้ดีนี่คุณยายหุ่นยนต์นี่นะ
ก็เป็นหุ่นยนต์เหรอพี่ฝน
ใช่แล้วก็เป็นหุ่นยนต์โอ้โหไล่กาถูกตั้งโปรแกรมมาคอยไล่จับพวกเรา
โอ้ยเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวขออีกรอบนึงสนุกดี
สนุกดีตรงไหนกลับมา
<laughs> เดี๋ยวก่อนขออีกรอบนึงก็แล้วกันแน่แบบนี้เลยโอ้โหสนุกชะมัดเลยนะเนี่ย
อ้าวไปไหนแล้วไม่รอกันบ้างเลย
มาเร็วเข้าขึ้นบันไดข้างในมีกับดักอีกนะ
เฮ้ย
เนี่ยกับดักอันเบลอเลยอะ
มีกับดักหมี
ฮะกับดักหมีเหรอ
บูบูบู
โอ้ระวังให้ดีนะทุกคนถ้าเราโดนเข้าไปมีหวังตุยแน่นอน
โบบอกว่าเดินหลบธรรมดาก็ไม่เป็นไรแล้ว
เดี๋ยว พี่ฝนครับข้างบนนี้มีบันไดขึ้นไปอีกนะครับจอร์จเห็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเพื่อนยืน
เมื่อเพื่อนยืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะ
เขาคงกลัว
พวกนายระวังให้ดีนะครับข้างหน้ามีกับดักอีกนะครับเนี่ย
ตามฉันมาได้เลย
ตามใครไปโอ้
เออเฮ้อ
โอ้ว่าแล้วเชียว <laughs> พี่เอกระวังหน่อยสิ
ปุ๊กปิ๊กว่าพี่เอกไปทีหลังสุดดีกว่านะ
เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดให้ดูก็แล้วกันนี่ตรงนี้เป็นกับดักตรงนี้มีแผ่นไม้ถ้า ยังไม่ทันได้บอกอะไรเลยแผ่นไม้ตรงนี้มันแตกหักได้ระวัง
พี่ฝนโดดอันนั้นแล้วทำไมพี่เอกตกอันนี้อ่ะ
เอาไม่เป็นไรค่อยๆมาก็แล้วกันนี่ไง
นี่
เห็นไหมกับดัก
เฮ้ยเฮ้ยแน่
เป็นไงมั่งอะ
โดนนิดนึงเขาก็หล่นทันที
ค่ะตรงนี้มีประตูเราลงไปข้างล่างได้อะขอบอก
พี่เอกว่าเราลงมาลึกเกินไปแล้วนะพี่ฝนนะ
แต่ว่าเราออกไปไม่ได้นี่นะเราก็ต้องไปตามทางที่เขาบอกเรามานี่ไง
อันนี้อะไรอะจุดสตาร์ทคืออะไรอะ
พี่ฝนคิดว่าถ้าเราเดินเข้าไปนะเราจะต้องวิ่งเร็วแน่นอน
เหรอ
เฮ้อนั่นไงเห็นไหม
โอ้อย่างนี้ก็สบายดิ
<laughs> เพื่อนหล่นลงไปแล้วอะทุกคน
พร้อมยังอะ
พร้อมแล้วเฮิบเฉิบ
มานะ
โอ้โห โอ้โหวิ่งเร็วจัดๆเลยนะเนี่ย
บูบูบู
เฮิบเฉิบโบจับไว้ให้ดีเดี๋ยวฉันจะพานายออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยแน่นอน
โบบอกว่าตอนนี้เอาปากคาบไว้แล้วจะไม่พูดแล้วนะ
<laughs> ฮึบจึบฮึบ ผ่านแล้ว เริ่มเหนื่อย ข้างบนมีบันไดอะไรบางอย่างเราไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกปีนขึ้นไปดูให้เอาเปล่า
ไม่ต้องอะพวกเธอเดี๋ยวฉันปีนขึ้นไปดูก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยแล้วพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเพื่อนเรามาเร็วมากเลยเพื่อนบอกว่าไปได้
ดีนะเนี่ยฉันอยู่ในกระเป๋าโบอยู่ในกระบะก็จะน่ากลัวหน่อยนะ
มาเร็วตรงนี้เราสามารถขึ้นไปได้ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีมีแต่กระโดดขึ้นข้างบนแล้วพี่ฝน
กระโดดขึ้นข้างบนงั้นเหรอโอ้ตรงนี้ต้องกระโดดระวังให้ดีถ้าหล่นลงไปนี่ขึ้นไม่ไหวแน่นอนเลยอะ
เฮ้ยรอด้วย
มาเร็วเข้าตามมานะตามมาฮ
กำลังกระโดดอยู่รอด้วยดิ
ึบฉึบ ฮึบฉึบผ่านแล้วนี่ตรงนี้ผ่านแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนเข้าไปทางเนี้ยทางนี้ทางนี้
ทางไหนเหรอ
มีช่องทางขึ้นอยู่ทางนี้
โอ้นี่ไงมีหน้าต่างเปิดออกไปได้
มือตื้อๆเลยอะ
เฮ้ย ทำไมเพื่อนกลับมา
ไม่รู้เพื่อนวิ่งกลับมา
เพื่อนวิ่งกลับมามีอะไรเหรอ
คือว่าข้างหน้านะครับข้างหน้าถึงแล้ว
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
ข้างหน้าไม่มีมีแต่ไฟมืดๆ
หูแย่แล้ว มืดเกินปุยมุ้ย
ทางนี้ทางนี้ฉันขึ้นมาแล้วเนี่ยฉันวิ่งกลับมาตาม
มืดมากเลยอะขอบอก
เขาบอกว่ามีประตูอยู่ตรงเนี้ย
ประตูอยู่ตรงนี้งั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
อ๋อประตูตรงนี้เปิดออกได้ ข้างในมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี่เราจะลงกับขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
โอ้บ้านคุณยายนี่ทำไมกว้างชะมัดเลยนะเนี่ย
ลึกลับซับซ้อนชะมัด
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้เราต้องปิดวาล์ว
ต้องปิดวาล์วเหรอ
ใช่
อ๋อถ้าเราไม่ปิดวาล์วข้างหน้ามันจะมีไอน้ำร้อนๆพุ่งออกมาไง
ใช่ไอ้น้ำจะมาลาดตัวเรา
เดี๋ยวเราจะตุยว่างั้น
เดี๋ยวพี่เอกไปปิดฝั่งนู้นก่อน
เฮิบเฉิบปิดแล้วเรียบร้อยคราวนี้เราก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้วนี่ไงวาล์วน้ำถูกปิดแล้วทุกคน ฮึบดึงดึงเลย
เฮ้ยตรงนี้มีพั่ววางไว้ด้วย
พวกอันนี้เอาไปใช้ได้หรือเปล่า
หยิบไม่ได้พี่ฝน
หยิบไม่ได้ประตูตรงนี้เปิดออกได้
หืม
เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ใครเล่นลูกแก้วแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกอย่าออกไป
ฮะ
อย่าออกไป
อะไรหรอ
มีลูกหินกลิ้งลงมา
โอ้โห
ระวังให้ดีนะตรงนี้เราจะต้องคอยก่อน
เดี๋ยวบ้านคุณยายทำไมมีลูกหินกิ้งด้วย
มันเป็นกับดักอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นี่ตกลงบ้านคุณยายทำอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เฮ้ยระวังระวังนี่ไม่ใช่บ้านคุณยายพี่ฝนไงอันนี้คือคุณยายหุ่นยนต์ใจร้าย
โอ้โห
แอบก่อนแอบก่อนเร็วเข้า
เดี๋ยวขอเข้าไปสิงตรงนั้นก่อนนะ
ระวังนี่ ลูกหินลูกใหญ่มากเลย ฝั่งนี้มีทางออกตามมาเร็วเข้า
กำลังไปรอแป๊บหนึ่ง
เปิดปักประตูออกไปเราจะเจออะไรบางอย่าง
นี่อะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันต้องเข้าไปดู
หน้าตาแปลก
หุ้ย ระวังอันนี้เป็นหลุมดำอ่ะ
ๆหรองั้นเราก็กระโดดขึ้นข้างบนมา
กระโดดขึ้นข้างบนแล้วปลอดภัยกว่าใช่หรือเปล่า
น่าจะละมั้ง
เฮ้ยดูดิหลุมข้างล่างอย่างกว้างเลยอะ
นี่เจอบันได
บันไดก็ต้องปีนเหนื่อยแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่จะออกไปจากที่นี่ได้สักทีหนึ่งนะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ฝน
อันนี้เป็นตุ่มเขียวๆกดได้ด้วย
บูบูบู
อันนี้คืออะไรอ่ะโบ
บู
ฮะ
ลิฟ
ลิฟต์เหรอ
ลิฟ
โอ้อันนี้คือลิฟต์ โบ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 เมื่อกี้คือลิฟต์เหรอ
โบบอกว่าฉันกลัวความสูง
เดี๋ยวอุตะ
โอ้เดี๋ยวก่อนที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ทำไมมันมืดตึ๊บขนาดนี้อ่ะ
นี่เราอยู่ในบ้านคุณยายหรืออยู่ในป่าไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกหรือว่า เราจะออกไปจากที่นี่ได้แล้วมีดวงจันทร์ด้วย
โอ้มันมีกำแพงล้อมรอบเราออกไม่ได้ต้องไปทางนู้นทางเดียว
ต้องไปเส้นทางในป่าทางเดียวเลยใช่เปล่า
มันมืดมากเลยนะพี่ฝนระวัง
มาเร็วเข้าทางนี้พี่ฝนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยอะ
เสียงเหมือนน้ำที่ไหนก็ไม่รู้นะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้เกือบไป
เฮ้ยจริงด้วยอะเป็นน้ำ
โหเย็นเจี๊ยบเลยตรงนี้โห
ลองว่ายลึกลงมาหน่อยดีกว่าถ้าว่ายลึกลงมาเราอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่แปลกๆก็ได้นะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
งั้นเราก็รีบว่ายออกไป
อันนี้เป็นน้ำอ่ะ
หายใจไม่ออก
เป็นสระว่ายน้ำอ่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วก็ขึ้นดิยืนทำอะไรอยู่
เหนื่อย เฮ้ยไฟติดแล้ว
เฮ้ยพี่ฝน
เจออะไรเหรอ
มีแท่นขึ้นทางนี้เร็ว
ทางไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้กวักมือก่อน
โอ้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือนก้อนหินอะไรบางอย่างที่เราสามารถกระโดดข้ามไปได้อะทุกคน
เฮ้ยระวังนะ
เฮิบเฉิบ
จะถึงแล้ว
เฮิบเฉิบถึงแล้ว
อ้าว
อุตะ นี่คุณยายไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นรูปปั้นคุณยายอ่ะ
รูปปั้นคุณยายเหรอ
ใช่แล้ว
เอาแล้วยังไงต่อ
จบแล้ว
เดี๋ยวนะนี่จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอ้นี่มาทดสอบความกล้าให้กับเราใช่หรือเปล่า
เราออกมาแล้วเราจบแล้วใช่ไหม
ก็น่าจะจบแล้วนะเนี่ยอย่างนี้เราก็กลับบ้านได้แล้วอะสิ
งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า
เอาแล้วคุกกี้พี่ฝนจะเอาไปฝากคุณยายทำไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาไปฝากคราวหน้าแล้วกันนะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน
<laughs>
<laughs> รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย